มันปวดทุกข้อ
ปวดทุกข้อ
คือ10วันแรกเนี่ยมันเบา เบาเลยจากอาการที่ปวดอยู่ ชื่อธีรพันธ์ธรรมานุกูลเป็นช่างทำเครื่องดนตรีไทย ต้นปี53ปวดจนเราใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้ search หาในอินเทอร์เน็ตพอเราคุยเข้าไป ในไลน์เนี่ยเขาซักไซ้เราละเอียดมากเขามีข้อมูลที่จะตอบ ปัญหาเราได้ ดูจากตัวยา5อย่างหลักๆเนี่ยมันอยู่ในกรอบ ว่าตัวเนี้ยลดอาการทรมานของเกาต์สลายกรดยูริกได้10วันนี่เราเห็นการเปลี่ยนแปลง20วันนี่คือทำงานได้เลย ตรงๆเลย